สวัสดีค่ะ ก็รู้ว่าทุกคนน่าจะคิดถึงแน่เลย มอสยังคิดถึงการทำ how to เลยนะคะ วันนี้ก็เลยนั่นแหละมาทำ how to อยู่ๆ ก็มีแบบ vision ที่อยากจะแต่งหน้าสีแบบน้ำตาลชมพูแบบกะปิกะปิกุหลาบตุ่นๆขึ้นมา ก็เลยลุกขึ้นมาแต่งเลยอยู่ในชุดนอน <laughs> วันนี้แสงอาจจะแบบปะแล่มปะแล่มหน่อยนะมอสไม่ได้เปิดหน้าต่างด้วยอะแบบแง้มรูแค่เนี้ยไว้ <laughs> เพราะว่าเพิ่งไปเลเซอร์หน้ามา เดี๋ยวจะมีรีวิวด้วยแหละมอสไปเลเซอร์หน้าเพื่อแบบกระชับรูขุมขนมานะคะ ถ้าใครเห็นใน ไอ จี กันก็จะเห็นว่ามันเป็นเลเซอร์ที่อุ้ยดูจริงจังเนาะมันเรียกว่า fractional laser ค่ะ เอาไว้แบบจัดการกับปัญหาหลุมสิวเอยแล้วก็ของมอสอะกังวลเรื่องรูขุมขนมอสก็เลเซอร์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวลองเกลี่ยครีมกันแดดดูแล้วจะเห็นว่ามันเป็นแบบปื้ดสีชมพูอยู่เนาะเพราะตอนนี้ผิวก็คือแบบขึ้นมาใหม่ ตอนแรกมีสะเก็ดด้วยค่ะสำหรับใครทำก็ต้องแบบพักหน้าช่วงหนึ่ง แล้วก็พอสะเก็ดหลุดแล้วก็จำเป็นอย่างยิ่งที่แบบจะต้องกันแดดน้องเขาไว้ แล้วก็แบบใช้ whitening ช่วย As of now นะคะ ที่มอสเห็นก็คือแบบว่าผิวแลดูอิ่มฟูนุ่มรูกระชับขึ้นมากๆเลยอะตรงหน้าแก้มตรงเนี้ยเนี่ยชึบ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 มันดูดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ตื่นเต้น แล้วก็เดี๋ยวเรามารอดูอัปเดตกันแบบเต็มๆเนาะสำหรับใครที่สนใจ ก็ครีมกันแดดไปแล้ว แล้วก็อยากลงอันเนี้ยเพราะว่าอยากได้แบบลุคผิว glow glow นะคะ แบบ Charlotte Tilbury แบบ primer บำรุงอีกหนึ่งตัว เพราะว่าแบบผิวที่ขึ้นใหม่ตรงนี้มันแห้งค่ะ วันนี้แบบอะไรก็ตามที่ลงไปก็จะกับผิวก็จะเน้นความแบบชุ่มชื้น นี่รองพื้นมอจะใช้อีกรุ่นหนึ่งของโคเกนโดนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่มี moisture มากกว่ารุ่นขวดแก้วอีกนะ เหมาะสำหรับวันที่หน้ายิงอะไรมาอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้ปกปิดดีเท่า กระจกใหม่ น่ารักเนาะ น่ารักไหมมาที่เชียงใหม่นะคะ เป็นงานไม้แบบแกะๆ
กล้องก็จะโฟกัสแต่กระจกไม่โฟกัสมอสแหละ
ดีอยู่นะ หมายถึงว่า เออรองพื้นมันรอดอยู่ในสถานการณ์หน้าแห้ง วันนี้จะใช้มือนะคะ อยากนวดให้ทุกอย่างมันแบบซึมๆเข้าไปในผิวเลยผิวโดยรวมดู fresh ขึ้นมากนะคะ สวยแต่ว่ามันก็จะมีรอยสิวมานะคะ not surprised รอยสิวก็เป็นเพื่อนสนิทของเรานะ ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ตามค่ะ นี่จะใช้ Hourglass นะคะ ใต้ตาและสิวซะด้วยเลย วันนี้อยากได้ลุคคิ้วแบบท้องคิ้ว clean clean หน่อยก็จะแบบปาดใต้ท้องคิ้วด้วย แล้วก็ blend it all in สิวนี้มอสเพิ่งกดแบบเมื่อคืนเลยนะ แถมกดไม่ออกอีกต่างหาก มันก็เลยแบบตุยๆนิดนึง ฟึบอ่ะ ส่วนแบบตรงใต้ตานะคะ จะลงมอสว่าแปรงอันนี้ลงเอามาลงแป้งดีมากๆนะของ Hourglass สองฝั่ง อันนี้ก็คือฟุ้งสุดๆ อันนี้ก็คือสามารถลงแก้มได้เข้าซอกอะไรเงี้ยได้ แล้วจะมาต่อกันที่ตัวนี้นะคะ Nude Stick Nudie Matte All Over Bronze Color สีนี้มีชื่อว่า Sun Kiss ก็ ลงไปหน้าแก้มค่ะ อยากได้สีประมาณเนี้ยชมพูน้ำตาลน้ำตาลหน่อย วันนี้จะลงแก้มต่ำ Let's see what happens. Not symmetry. เราหมอก็แอบใช้แปรงที่เราเกลี่ยรองพื้นเมื่อกี้นะคะ เก็บขอบอีกรอบหนึ่งไม่อยากให้มันขึ้นไปแบบสูงเกินไปอ่ะ เออ ให้มันแบบกระจุกอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครมีแปรงที่แบบเล็กๆ ในการเกลี่ยแก้มก็จะดีนะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ
มอสเตอร์รู้หรือเปล่าว่าเขาให้แปรงมา
อยู่ข้างหลังนะคะ ของอันเนี้ย well แต่ก็มันก็จะ nicer ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราตามด้วยแปรงที่มีรองพื้นอยู่นิดนึงเนาะ มันจะแบบ มันจะเนียนกว่า สีเดิมนะคะ เพิ่มในจุดที่เล็กลงเป็นการแบบมิติ แล้วก็มอสอะจะลงที่จมูกด้วยนะคะ High point เหมือนว่าเราแบบโดนแดดเนาะ ก็อย่าลง high point จริง ลงในจุดที่เราอยากให้มันเป็น high point เราเวลาลงสีชมพูที่จมูกอะถ้าไม่อยากให้จมูกดูแบบใหญ่อะก็อย่าลงกว้าง get feel ปะไม่งั้นมันก็จะเป็นการไฮไลท์ว่า เอ้ย จมูกเราไม่ได้ผอมนะ ถึงเราก็จะมาเพิ่ม illuminator ให้กับผิวกันนะคะ จะใช้ palette นี้จาก อาร์ เอ็ม เอส ค่ะทุกคน สอง อันบนเป็นแบบ highlighter แบบครีมนะคะ ก็เหมาะมากๆกับลุคนี้มี สอง เฉดสีก็คือขาวไปเลยพุ่งหน่อย แต่ว่ามันก็มันมีความใสอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะดูเป็นผิว อันนี้ไม่ได้เหมาะกับคนผิวมันมาก หรือว่าถ้าใครลงแป้งแน่นๆนะก็ไม่เหมาะนะคะ เหมาะกับคนแบบผิวแห้งแล้วก็แบบโชว์ผิวอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันมันสามารถทำลายรองพื้นเราได้ แล้วก็อันนี้เป็น lip and cheek นะ ซึ่งอันนี้จริงเราก็สามารถเอามาทาอันนี้ได้เหมือนกันทดแทนอันนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าใครมองหาแบบ palette ที่ทำได้อย่างเดียวอยู่นะคะ แล้วอันนี้เป็นสีส้มเลย น่ารัก peach peachy แต่ว่า not for this look แล้วอันนี้เป็นลิปมัน ซึ่งเหมาะมากๆกับการพกพา หาซื้อได้ที่ไหน Powder Room นะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราจะใช้สิ่งนี้ แล้วก็แอบเพิ่มนิดนึงอันที่เป็นสีขาวนะคะ ปัดคิ้วด้วยมาสคาร่าสีน้ำตาล of your choice ได้เลยค่ะ วันนี้มาใช้ ทรี ซี อี และหมอจะมาลอง contact คู่นี้ไปพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะ Idol Lens Neverland Soft Contact Lens เป็นลายปีอีกแล้ว อันนี้เป็นสัญชาติเกาหลีค่ะ Choco Brown ข้ามไปทาปากก่อนนะคะ เพราะว่าปากใหญ่มันน่าจะดึงสีไปเยอะอยู่เหมือนกันจะได้ดูรู้ว่าแต่งตาต่อยังไงดี ทุกคนมอสเข้าไปใน ไอ จี แล้วเห็นคนรีวิวสีเนี้ยแล้วมันดูสวยมากเลยอะแล้วก็แบบ Can Make Tokyo Melty Luminous Rouge นะคะ อันนี้คือเบอร์ ที ศูนย์ สอง ตัวแท่งเป็นรูปหัวใจ ปั๊มหัวใจมาแบบนี้สุดปัง ขออนุญาตสวอช โอ้ยสวอชแล้วก็หัวใจหายเลยนะ เนี่ยก็จะมีความแบบสีนูดเบจเบจอมส้มอมน้ำตาลแล้วก็ฉ่ำสวยทุกคนสวยเลย แต่ว่าเราจะใช้แปรงในการแบบจัดแต่งน้องเพิ่มอีกสักนิดนึง มอทาขึ้นไปตรงเนี้ยเพิ่มความแบบน่ารักของเรานิดนึง ดูอีกทีก็จะเหมือนแบบ <laughs> เลือดกำเดาเราไหลลงมาอะไรเงี้ย Look exactly like it. โอเค อะไรที่เหลืออยู่ที่แปรงเมื่อกี้นะ แอบเอามาเป็นเบสตาเล็กน้อย ส่วนตานะคะ วันนี้เราจะมาใช้ palette เมลินดาที่มอเคยพูดถึงไปนะคะ ก็ใช้สี matte ด้วย จะใช้อันนี้นะคะ ส้มๆสีนี้มอสลงแค่ห่างๆพอนะคะ ตาล่าง และใน palette เดียวกันนะคะ มอสจะใช้สีนี้นะคะ อมชมพูขึ้นมาหน่อยผสมกับน้ำตาล อยากได้แบบน้ำตาลชมพูชมพู เป็นการแบบขัดเบ้าอ่อนที่สุด เท่าที่มอสจะทำได้ แล้วก็แตะสีนี้อย่างเดียวนะคะ ชิดโคนห่างตานิดนึง ลองอายไลเนอร์ และต้องมาต่อด้วย liner นะคะ อันนี้จาก Can Make อีกเหมือนกันนะคะ สีน่าใช้มากๆ Creamy Touch Liner ศูนย์สี่ Garnet Burgundy นะคะ ก็วันนี้มอจะเขียนหางฟุ้งๆนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปใน inner ด้วยค่ะ ทุกคนคะบางมูที่สุดใช้อันนี้นั่นแหละ สร้าง dolly eye ขึ้นมา เล็งตาขึ้นมาเห็นปะ <laughs> น่าศัลยกรรมมากเลยอะจังหวะเมื่อกี้ อุ้ยสร้างถุงขี้อ้อนนี้ แล้วก็เล็บนะคะ ต่อมาแล้วเราก็ใช้เป็นประโยชน์ในการแบบ
เลนซีไหมเอ้ย ตุยมาก ถุงใต้ตาอุยมาก
อุ๊ยอายไลเนอร์ดีชอบ นี่ก็สามารถแบบเป็นตัวตายตัวแทน Etude ในจังหวะที่ Etude หมดได้เลยนะเนี่ย อันนี้ก็แบบเป็นเส้นเล็กกว่าสำหรับใครที่เออชอบความแบบ precise นะ ว้าว yes เสร็จแล้วนะคะ ก็ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าด้วยมาสคาร่าสีน้ำตาลอีกเหมือนเดิมค่ะ มาสคาร่าดีนะคะ อันนี้คือของ Can Make อยู่เหมือนกัน ปอลอ Can Make ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเลยนะ ส่งมาให้เฉยๆแล้วแบบ จริงๆอ่ะ มอส inspire แต่งหน้าลุคนี้โดยแบบ blush on สีนี้ของเขาว่าเนี่ยพอหยิบหยิบมาแล้วมันแบบมันใช่อ่ะ แล้วก็คือพวกขนตาอะไรเงี้ย Can Make คือเขาโคตรมาวินอยู่แล้วทุกคน อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ในแบบคนที่ไม่ได้อยากให้แบบ definition แบบชัดมาก soft หน่อยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ จริงๆสำหรับลุคนี้มอสอยากให้มันแบบดูน้ำตาลน้ำตาลกว่านี้ก็จะแบบขอเพิ่ม ทรี ซี อี อันนี้ลงไปนิดนึง ตามอจะทำแค่นี้พอนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นลุคที่แบบแต่งง่ายๆเนาะมาต่อกันที่แก้มใครยังไม่จบใช่มอก็จะมาใช้อันนี้แหละคือแบบอยากตำมานานแหละแต่ว่าเออไม่มีโอกาสนะคะก็เขาส่งมาให้ก่อนก็ขอบคุณมากเลยค่ะเป็น blush on สีแบบตาลตุ่นๆเนาะ อืมจริงๆแล้วมันแบบทุกคนน่าจะเคยคุ้นๆของสีที่เป็นแบบชมพูส้มที่แบบอ่อนๆอะไรเงี้ยมีมานานนี้เป็นเฉดสีที่ค่อนถือว่าใหม่หน่อยนะคะ ตุ่นๆอันนี้ก็จะมีชมพูชมพูแบบกระปิกระปิจริงๆก็แอบเข้าแต่อยากปัดอันนี้มากกว่ามีความแบบน้ำตาลมอรู้สึกว่าพอเราแบบไปเน้นหน้าแก้มมากๆอ่ะมันทำให้แบบตกกระทบให้หน้ามอสดูอ้วนกว่าจริงไงไม่รู้ก็เลยแบบสีน้ำตาลตุบทับลงไป เนี่ยแล้วก็มอดปัดเฉียงขึ้นมานิดนึงให้หน้ามาดูเรียวเดี๋ยวลง bronzer อีกหน่อยนะคะแต่ว่าขอข้ามไป Charlotte Tilbury Walk of No Shame ซะหน่อยเพิ่มเพิ่ม definition ให้ปาก แล้วก็สีน้ำตาลอะไรก็ได้นะคะ ตุ่นๆลงไปนิดนึงอันนี้คือ four you two you are mine เบอร์สิบสามค่ะ ขอเพิ่มสิ่งนี้นะคะ Play หนึ่งศูนย์หนึ่ง Pencil เบอร์ศูนย์สามไม่สันทัดเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ใช้เอามาลงที่ใต้ตาตรงเนี้ยมันก็จะเป็นวิงวิงอ่อนๆ Last but not least นะคะขออนุญาตไล่ดั้งทุบหน้านิดนึงเพราะว่า ด้วยความ glow อ่ะมันทำให้แบบทุกอย่างดูกลมไปหมดเลยหน้ามอสดูอ้วนกว่าปกติหรือเปล่า เสร็จแล้วมอสขอเพิ่มไฝแล้วแต่ทุกคนนะคะ ปกติไฝประจำเราจะเป็นแบบอะไรแถวๆนี้ วันนี้อยากเปลี่ยนให้มันแบบ
ดูอ่อนขึ้นดูแบบ
จะเป็นไฝใต้ตาแล้วกัน ตัวนี้เลยเหรอ เอาจิ้มไปแล้วอะ ทาดาจบสวย อย่างนี้เขาเรียกว่าจบสวยนะคะ แต่งสุดท้ายแล้วออกมาก็คือสวยพอใจมากนะคะสำหรับลุคนี้เจอหลายๆตัวเลยที่แบบว่าโอ้ลองพร้อมเพื่อนๆในวันนี้ครั้งแรกแล้วแบบสวยต้องแบบเก็บไว้ใกล้ๆใช้บ่อยๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น งานผิวทั้งหมดวันนี้คือสวยมากๆเลยอะ glow ฉ่ำบะมากๆนะ สีแก้มก็สวยมาสคาร่าดีอะไรดูดีมากเพื่อนๆพี่ตุนมอสตุนคนหนึ่งนะแล้วก็ลิปสติกแคนเมคที่เพิ่งพบรักกันวันนี้ก็สวยมากๆอืมดีค่ะ อุ้ยอีกอย่างหนึ่งคอนแทคน่ารักเนาะดิฉันชอบนะคะ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวนี้มอสอินกับจิวเวลรี่มากๆทุกคน อันนี้ก็ขอแนะนำให้รู้จักกับมารอนนะคะมารอนจิวเวลรี่เป็นแบบความดาวหางดาวตก คือเข้าไปดูใน ไอ จี เขาได้มีแบบน่ารักน่ารักอีกเต็มไปหมดเลย อันนี้มอสเพิ่งกลับมาแบบเจาะหูหลังจากที่โดนหมอถอดแล้วมันตันไปนะคะก็เนี่ยมีอันนี้ที่แบบเก๋หลอกดาวเป็นแบบหลอกว่าเราเจาะเปรี้ยวแต่จริงๆแล้วเป็นรูแบบธรรมดานะคะ แล้วอันนี้ก็คือหนีบสวยค่ะทุกคนก็สามารถไปทำตามกันได้เป็นแบบจิวเวลรี่ชั้นดี ใครมีร้านแนะนำอื่นๆอีกนะคะ ก็เมนกันเข้ามาได้เพราะว่ามอสก็ชอบจิวเวลรี่มากๆในช่วงนี้เนี่ยสะสมสะสมความแบบเครื่องทองต่างๆนะคะ โอเค วันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะหายคิดถึงนะคะ แล้วก็ได้ trick อะไรกันไปบ้างไม่มากก็น้อยเนาะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากดูอะไรเมนบอกมอสไว้ได้เลยนะคะ ด้านล่างค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ